ปลูกใหม่เด้อพี่น้องนี่ปลูกใหม่ ปลูกใหม่อีกแล้ว สิพามาเบิ่งแปลงปลูกใหม่ แปลงน้อย แปลงน้อยปลูกใหม่นั่นมีสองสามแปลงเรียงกันอยู่นี่ อันนั้นแล้วมื้อนี้ปลูก ปลูกมื้อวานยามมื้อแลงมื้อนี้ยามมื้อเช้านี่แล้วแล้ว เสร็จแล้วมื้ออื่นเช้าก็สิมาถ่ายเบิ่งว่ามันซื่นบ่ มันซื่น อันนี้ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็งามส่ำนี้ล่ะค่ะ สิพามาเบิ่งผักแปลงยาว ผักแปลงยาวเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าดแล้วเบิ่งพุ่นยาวอาลาด ผักแปลงยาว กำลังงาม นัดเพิ่นมื้อวัน มื้อวันศุกร์นี่ล่ะยาย เครื่องนั่นสิได้สิบโลบ่ เปียงนั่น วันศุกร์ เพิ่นว่าไปดึงขึ้นว่าซั่นว่าเอาอีหยังล่ะดึง <laughs> มันสิบ่ทัน มันสิบ่ทันขายว่าซั่นว่า บ่แม่นว่าอยากได้เงินเด้ก็อยากกุมบ่มีผักหม้องสิไปเอา มันก็เลยได้มานี่ล่ะเดี๋ยวนี้ก็ก็สิหดน้ำหมักเด้อนี่ หดน้ำหมักฮอดมื้อวันเสาร์ วันศุกร์วันเสาร์ เว้นมื้อเดียวเด้นี่ สิขึ้นบ่ แปลงยาวเด้อพี่น้องเอ้ยแปลงยาว ยาวประมาณบ่ถึงยี่สิบเมตรดอก ประมาณสิบ สิบห้าเมตร สิบห้าเมตร ยาว แปลงยาวยาวอาลาด ซ้ำคนละครึ่งคนละเที่ย ครึ่งนั่นซ้ำมือหนึ่งอีกครึ่งนี่ซ้ำมือหนึ่ง มันซ้ำบ่แล้ว มันปักช้ำบ่แล้ว มันเมื่อยก่อน มันบ่แล้ว ของยายนี่ก็สิพออั่นแปรแล้วแหมยายนี่แปรแล้วแหมยายเหลา เออน้อยๆน่ะแม่ละมึง แล้วเอาสามแล้วสามแล้วซื่นแล้วแม่น่ะแม่ โอ้ย ผู้ใดล่ะว่ามันเฮ็ดยากผักสลัดน่ะ ฮะ เออ แปรเสยแม่น่ะแม่ ติดเสยซื่นเสยแม่ อู้ ผู้ใดมาอั่น เออ เก็บโลดบักพริกมันบ่เป็นหยังดอก แปลงนี้อีกแปลงหนึ่งเด้อพี่น้องว่าสิใส่สงกรานต์มันสิได้ใส่บ่นี่สงกรานต์ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะว่าบ่แม่นว่าแต่สงกรานต์ดอก สงกรานต์ก็มากิน มีอันใดก็กินอันนั้นแหล้วสงกรานต์ก็ได้ พุ้นน่ะผักคะน้าป้านี้ก็กำลังสิพอขายแล้ว ผักคะน้าก็พอขาย ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ